สวัสดีเพื่อนๆชาว Drag Diesel ครับวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง Drag Diesel Channel ครับก็ EP นี้ครับเราเดินทางมาที่ภาคใต้เลยครับวันนี้ ก็เรามาอยู่ที่นี่เลยครับ สวนสาธารณะสะพานหินจังหวัด ภูเก็ตครับ นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ครับ กับงาน Toyota Gazoo Racing ครับก็จะมีลานกิจกรรมมีรถมาโชว์มากมายด้านใน ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า Toyota Big Ten มีใครมาบ้างไปดูกันป่ะ นี่ครับเรามาถึงแล้วครับกับ Toyota Big Ten ของเราวันนี้จะมาทั้งหมด3คัน ปอนบุ๊กสุพรรณ พี่เอบาทูแล้วก็ช่างแจ็คบางยาแพรก เดี๋ยวเราลองไปสอบถาม นักแข่งดีกว่าว่า สนามที่แล้วที่บุรีรัมย์มีปัญหาอะไรกันได้อันดับที่เท่าไหร่ลองไปถามนี่ฮะบอลบุ๊กสุพรรณอยู่ตรงนั้นไป
ได้ครับ
นี่ วันนี้เดินทางมายังไงครับวันนี้
วันนี้นั่งเครื่องจากดอนเมืองมาครับ ครับ
ไม่ยอมมาลุยน้ำท่วมด้วยกันเลยนะครับ
<laughs>
<laughs> ก็
ไม่ส่งพวกพี่มาก่อนนะ
ส่งแล้วรถเราก็สูงซะเหลือเกินนะฮะ สอบถาม
ครับผม
ทีมบอลบุ๊กหน่อยพี่
ได้ครับ
ที่บุรีรัมย์
ครับผม
ตอนซ้อมนี่ถือว่าแรงมากเลย ตอนแข่งจริงมีปัญหาอะไรพี่
ก็คือเครื่องยนต์เราประกอบใหม่ครับพี่ประกอบใหม่ทีเนี้ย run-in ระยะเวลามันไม่พอ ครับทำให้เกิดช้าปลายครับ แต่ตอนนี้เราได้แก้ไขแล้วนะครับสนามต่อไปเนี่ยพร้อมมากเลยครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่าเห็นมาลองหน้าอู่นี่แหลกที่ผายเลย
ใช่ครับใช่เราต้องลองก่อนลองหน้าอู่ test ความพร้อมก่อน ก่อนที่เราจะไปซ้อมสนามเราก็ต้อง test หน้าอู่ตอนนี้ก็โอเคทั้งหมดพร้อมครับ
ก็ FC ค่อนข้างเยอะครับแหมเสียดายรถมีปัญหา
ครับ
ไม่งั้นนะเข้ารอบไปแล้วเจอใครนะเจอใครนะพี่
เขา
เจอกัน
รอบเจอกับ ช่างแจ็ค
เจอช่างแจ็คแล้วก็
ช่างแจ็คครับ
bye bye ช่างแจ็คก็เลยเข้ามา
ใช่ครับ
นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่เชียร์กันสนามหน้าเราจะเอาไงดี
สนามหน้า
น้องเคาะ
สนามหน้าหนองค้อชลบุรีฝาก FC พื้นที่ชลบุรีด้วยครับไปเชียร์เราได้นะครับบอลบุ๊กเสือร้ายสุพรรณครับ
มาก็
แล้วก็พร้อมมากๆเลยไม่ทำให้ FC ผิดหวังแน่รอบนี้
ก็นี่ครับต้องฝากกันด้วยครับรอบนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับไป
ครับผม
บอลบุ๊กสุพรรณเดี๋ยวเราไปพายเรือเล่นกันลองไปนะบอลบุ๊กกับผมไปมาแล้ว <laughs> โอเค
น้ำแห้งเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อีกหนึ่งทีมครับที่เรามาเจอกันที่ภูเก็ตวันนี้ ก็ ATP Racing Performance ครับหลังจากที่ บุรีรัมย์นะครับไป burn ยางให้เบสมาเดี๋ยวเราสอบถามพี่เอกัน
สวัสดีครับ
วันนั้นทำไมพี่ ไม่ไป burn ยางให้เบสว่างหรือไงหรืออะไร
มันใช้
ไอเบสมันมาใช้เหรอ
บอกพี่ยกจับรถให้ผมหน่อย
แล้วได้ถ้วยนี่ได้รางวัลนี่มันแบ่งให้เราไหม
น้ำสักแก้วยังไม่เคยเห็นเลย
นี่นะไอเบสมึงฟังไว้นะน้ำตะแก้วไม่เห็นนะกูอยู่ข้างบนนะกูเห็นนะเขาไม่ burn ยางให้มึงโคตรน่าสงสารเลย
โอ้โหชีวิตกูขนาดรถกูเองกูยังไม่ได้ทำเลย
รถตัวเองไม่เคยจับเลย burn เนี่ย
ไม่ได้จับเลย
ลูกน้องอย่างเดียว
เออ
ตอนนั้นพี่เอ FC ถามเยอะมากรถพี่เอมีปัญหาอะไรเข้าไปแล้ว
ครับ ครับ
ไปเจอไอ้เบส
ครับ
แล้วก็หายไปเลย
ครับ วันนั้นมัน เครื่องยนต์มีปัญหานิดหน่อย วาล์วมันรั่วเยอะครับแล้วมันติดไม่ได้
อ๋อ
มันไม่มีกำลังอัด
แล้วก็อ๋อก็คือสตาร์ทไม่ติดเลย
ใช่ครับ
แต่มันเข้าเส้นไปมันก็ยังดีนะ
แม่งขับกลับมาด้วย
เอาล้อเอาเข้าไปแล้วแล้วก็ขับ
ก็ขับกลับมาแล้วก็มาจอดแล้วก็มาดับเครื่องเพื่อจะไปวิ่ง
แล้วก็ดับ แล้วสตาร์ท
ไม่ติด
ก็คืออยู่ที่เดิมนั่นแหละก็ไม่ติดไปแล้ว
ก็หยุดใช่
แปลกเว้ย
ใช่
แล้ว แก้ปัญหายังไงบ้างตอนนี้
คือ ที่มันเป็นนะครับตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องของ ความร้อนอะไรเงี้ยคือเราแรงม้ามันเยอะ
ใช่
เราก็แก้ไขปัญหาตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้สมบูรณ์แล้ว
สมบูรณ์แล้วครับ
สนามหน้าความพร้อมเป็นไงบอก FC ATP หน่อย
พร้อมมาก
ก็พร้อมมาก
ครับ
ก็ยิงสถิติก็ยังอยู่ที่พี่เอถูกต้องไหม
ลบยาก
เท่าไหร่บอกเข้าไป
10.4
10.4 นะ
กูคุย
เฮ้ยแต่จ็อบมันก็เกือบมาแล้วนะ
มัน16
ไม่พอ
ผม 10.4 ลดหนักกว่าปัจจุบัน50 โล
โอ้ไอรันนู้น
ครั้งนู้นน่ะน้ำหนักกติกาเก่าตัน 5ตัน
ตอนนี้
4 50
อ๋อลด50 โลแล้วก็
เฮ้ยของเก่าตัน 5 50ตอนนี้ตัน5
หาย100อ๋อ50 โล
50 โล
แล้วก็เครื่องตอนนี้สดมาก
สดมาก
อยากปะทะกันเหลือเกินนะฮะ
ใช่อยากเจอ
สนามหน้าเชียร์พี่เอลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
ครับ
โมไปเยอะนะกูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะขอบคุณพี่เอครับ
ครับผม
โมไปเยอะไง คันสุดท้ายครับสำหรับที่ เรามาเจอกันที่ภูเก็ตก็จะเป็นช่างแจ็คบางยะแพรกนี่
สวัสดีครับ
นั่งคุยพี่แจ็คเราแบบง่ายๆ
ครับ
วันนี้เดินทางมายังไงบ้างพี่
เออ <laughs> มาตามพี่อั๋นมา
ไม่เรื่องจริงๆเนี่ยกูเนี่ยเอารถเตรียมมาน้ำท่วมใจอยากกูโทรบอกพี่แจ็ค
เออ ครับ
ข้างหลังน้ำท่วม
ครับ
พี่แจ็คก็เข้าระนองกันที่ผ่านเลยไปดูเขากันเละเทะหมด
โอ้โห โอ้โห
ไปดูดินสไลด์
สุดพลัง
แต่วิวสวยนะวิวสวย
วิวสวยวิวสวย
แต่อันตราย
อันตรายมาก
เดี๋ยวรอบนี้ผมจะตามพี่แจ็คกลับแล้วกูไม่เอาแล้ว
ครับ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 
<laughs> สนามพี่แจ็ค
ครับ
วันแข่งบุรีรัมย์
ครับ
ความพร้อมรถเราเป็นยังไงบ้างรถเราค่อนข้างใหม่เลย
ก็ความพร้อมก็ ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ เตรียมมีการเตรียมตัวน้อยแล้วก็ มีรถมีปัญหาก่อนแข่งนิดนึง ครับ
อ๋อก็เห็นชุลมุนกันซ้อมนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็ไปก็ ไปแลกที่บุรีรัมย์เลยครับ
ก็ แล้วก็ปิงมันก็ไม่เคยขับนี่เนาะ
ก็ ใช่ใช่ครับปิงก็ยังไม่เคยขับเลยครับก็
เอาก็ขับที่สนามบุรีรัมย์นะครั้งแรกเลย
ใช่ครั้งแรกเลยแล้วก็ qualify มาเป็นอันดับ2
แต่ qualify ดี
ครับ qualify ดีครับ จบการแข่งรับที่3
รับที่สาม
รถมีปัญหาเรื่องน้ำดันในรอบชิงพอดี
ก็เข้ามาได้รับที่สาม
ใช่ครับใช่
รับที่สามเนี่ย พี่แจ็คพอใจมากน้อยแค่ไหนพี่
ก็พอใจแล้วครับพอใจเราก็ถือว่าเราแล้วก็ทีมงานแล้วก็ตัวขับอย่างปิงก็ทำเต็มที่ทุกคนละ ถือว่ามีถ้วยติดไม้ติดมือกลับมาบ้านเราก็ดีใจแล้วครับ
Qualify เท่าไหร่นะพี่แจ็คผมจำไม่ได้
10.7
10.7 กับ 10.6
ครับ 10.6 ใช่ครับใช่
อ๋อ qualify ดี qualify ดี
ครับ
แอบถามเจ้าของรถผมสนิทกับเจ้าของรถเจ้าของรถ happy ไหม
เสี่ยต้นดูไบแกก็ happy ครับ happy มากครับผมแก ก็ดีใจกับสิ่งที่เราทำเต็มที่ทุกคนถึงจะ จบที่3ก็ดีใจแล้วครับดีใจแล้วครับ
ทีนี้ถามรถมาจอดวันนี้มีการแก้ไขปรับปรุงที่เราผิดพลาดบ้างไหม
ก็ทำใหม่หมดแล้วครับทำใหม่หมดแล้ว
อ๋อหรือไปหมดแล้ว
หรือใหม่หมดแล้วครับผม
ทำอะไรบ้างแอบบอกนะบอกเอาที่บอกได้เอาที่บอกได้
เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องของอีกคันหนึ่งของคันที่วิ่ง 9.9
อ๋อคันหมอบ
คันหมอบเอาเครื่องตัวนั้นเอามาทำแต่ส่วนเครื่องของไอ้คันนี้ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เรา modify เพิ่มขึ้นเลย
อ๋อกำลังปรับปรุงอยู่อ๋อ
ใช่ครับเป็น พัฒนามากกว่าไอ้เครื่องตัวที่ไปบุรีรัมย์ ครับ
อุ้ยแสดงว่า
ก
แอบหวังเวลามาดีกว่า
็
10.7 แน่นอน
ครับเครื่องยนต์นี้ก็จะกลายเป็น 3,100 ซีซี
อุ้ย
ครับ
แล้วบุรีรัมย์ล่ะ
บุรีรัมย์ตัวนั้น 3,000 ซีซีใช่ครับใช่
3,000 เต็ม อันนี้ 3,100
ครับ
โอ้ยหัวใจเต้นตุบตับตุบตับเลยอะ
ลองดูครับ
ลองดูสไตล์พี่แจ็คสไตล์พี่ต้นดูไบ
ลองดู
ขอทำไว้ก่อน
ขอให้ได้ทำขอให้ได้ทำ
เป็นไงมารู้กันนี่ฮะความพร้อมของทีมงานช่างแจ็คบางยาแพรกเสี่ยต้นดูไบ
ใช่ครับ ครับผมครับ ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปเชียร์กันต่อสนามหน้าเราจะไปที่ไหนแล้วก็วิ่งเป็นไงบ้าง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่แจ็ค แม่ คันนี้ เจ้าของอู่ก็แรงนายทุนก็แรงคนขับก็แรงป่ะเดี๋ยวเราไปดูสนามหน้าจะเป็นไง ป่ะ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของงานครับกับงาน Toyota Revo Racing Mania ครับก็ จบเป็นที่เรียบร้อยครับกับงานประกวดRacing Queen ประกวดรถสวย หลายคันครับก็ได้แชมป์กันไปอันนี้ครับก็จะเป็น MC เพิ่มนะครับนี่ฮะ ก็มาป่วนด้วยนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับหลายคนผิดพลาดสมหวังครับ ชนะบ้างแพ้บ้างก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าแล้วกัน ต้องขอบคุณทาง Toyota Motorsport ครับกับกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นในวันนี้ให้พี่น้องภาคใต้ได้มาร่วมสนุกกันนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆหลายคนก็เดี๋ยวคงต้องเดินทางกลับกรุงเทพกันละ เจอกันใหม่ EP หน้าเราจะไปที่ไหนครับนี่ฮะ ก็อย่าลืมเพื่อนๆฮะกด Subscribe ฮะเพจ Facebook กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย นะฮะก็อย่าลืมกัน เจอกันใหม่ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ